เรียกคนดูให้แม่ก่อนเรียกคนดูให้แม่ก่อน
ไปเลยไปได้ละไปได้ละ ฉันได้ละ
อ่ะ หนิงร้านชำเนาะ เออโอเคเข้ากับหัวอยู่
มันเป็นหัวใจข้างบน
น่ารักยังสิงโต
น่ารัก น่ารักมาก
มันต้องอย่างนี้แหละ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอดูได้ไหมคะพี่เบลหนูขอดูหน่อย
นั่น
นั่นไงนั่นไง
นั่นไงรีบเลย
นั่นไง
รีบเลย
นั่นไงไกลๆนั่นไง
แล้วคือมันสีนี้คือก็ใส่
วัยเขาแหละ
ปุ๊บแล้วคือล้างน้ำแล้วจะเป็นสีเลย
สมัยนี้ดีเนาะทำผมได้ด้วยทำสีผมได้ด้วย
อันนี้เป็นแบบสระ
สมัยเราคือต้องตัดผมแล้วตัดผมอีกห้ามให้ผมยาว
นั่นไง
มันก็ต้องฟอกใช่ไหมแล้วยูก็ต้องรอใช่ไหม
หยุดเลยยายเบลชีเบลหยุดเธอมาสอนลูกฉันแบบนี้ชีเบลหยุด
เฮ้ย นางชอบนะถ้าอย่างนี้นางเสร็จในห้องนั้นแน่เพื่อนกลุ่มนั้นนาง
นิรินหยุดเลยผมเสีย
ยิ่งชอบ
พี่เบลเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีไม่ขายชีเบล
ไม่มีราคาวันนี้
ไม่มีเธอโดนไล่ออกแน่เธอมา
ไม่แม่อย่ามาไล่พี่เบลของหนูออก
ให้ลูกฉันทำสีผมหยุดนิรินหยุดเลยนะเราตกลงกันก่อนนะ
อะไร
กลางไลฟ์นี้เลยนะพ่อพ่อแม่แม่ทิพย์ที่เลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็กๆดูเธอมาเนี่ยอย่าโกหกนะไม่มีการทำสีผมแล้วนะผมเสียเลยนะ
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าทำค่ะอันนี้เขาเรียกว่าสระผมเพราะมันสระได้เลย
เธอโกหกฉันอีกแล้วฉันไม่เชื่อหรอกอะไรที่มันสระเลยแล้วผมสีติดอะเธอโกหกฉันเหมือนที่เธอบอกว่าเธอเอาบีทรูทอะนิรินเธอหยุดเลยนะ ผมเสียนะพอโตขึ้นไปยังไงมันก็ต้องทำ
มัน ไม่เสียค่ะเพราะว่าหนูมี Dr. Master กับคีรา
ไม่หยุดเลย หยุดหยุด
อันนี้คือมันสระได้เลยเหรอพี่เบล
อ๋อนี่คือเขาแบ่งมาให้แล้ว
หยุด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 ไปเลยจะไปไหนก็ไป
อุ้ยไม่มีตอนเนี้ยคือผมหนูเป็นสีนี้ใช่ป่ะถ้าเกิดหนูทำอะมันเป็นสีนี้สวย
นี่ลินนะไม่ต้องมาคุยกับแม่
ถ้ายูจะให้เป็นสีนั้นแปลว่ามันต้องกัดถ้ากัดก็คือผมเสียเลย
ก็ไม่ต้องกัดไง
ไม่มีสายตามาเนี่ย
ถ้าไม่กัดมันก็จะไม่เป็นสีไง
เราก็ต้องกัดใช่ไหมพี่เบล
เดี๋ยว นิเลน
อย่า
ไม่เข็ดใช่ไหม
กัดผมมันไม่ได้
ไม่เข็ดใช่ไหม
เข็ดอะไร
ก็คือมันมีคนก็จะ
เข็ดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
งงว่าแม่ให้หนูเข็ดเรื่อง
เข็ดเรื่องผมเสีย
มันไม่ได้เสีย ไม่มันไม่ได้ วันนี้ commentator บอกว่าน้องนิลิน eye contact ดีมาก
เอาตรงนี้เอา
มันสวยอะแม่มัน
อายุเท่าไหร่
เราเนี่ย
13
มันยังต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกยาวนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเธอได้ทำไม่เดี๋ยวถ้าเธอได้ทำจริงๆอย่างที่เธอต้องนั่นน่ะสีผมยังไงเธอก็ต้องทำคือถ้าสมมติเธอจะต้องไปทำงานไปอะไรในอนาคตสี
สัก 50 ก็ไปแล้ว ทำอะไร งานอะไรอะ
ไม่รู้สีผมเธอก็ต้องทำ
งานอะไร
หยุดเลยนิริน
งานอะไร เอาก็ถามเฉยๆว่างานอะไรมีก็ไม่ต้อง
ไม่พูดละ
อะไรอะผิดตรงไหนอะ
ผมเสียจริงเสี่ยงเป็นมะเร็งด้วยเนี่ยมีแต่คนบอก
ว่ามัน
หยุดเลยนะหยุดเลยนะทะเลาะกันแน่นะ
ทุกคนพูด
เนี่ยอายุยังน้อยสีผมธรรมชาติน่ารักที่สุดเนี่ยไอพ่อแม่ที่ตามใจลูกเนี่ย
พ่อแม่รักแต่ลูกคือใคร
ฉันไม่รู้ฉันไม่พูด ไม่ โตขึ้นจะทำเนี่ยนะเดี๋ยว10 20กว่าบรรลุนิติภาวะจะทำอะไรก็ทำแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ
18บรรลุนิติภาวะให้แม่
ใช่นิรินทำตอนนี้นะเท่ากับว่านิรินเสียด้วย
18หนูจะทำเรนโบว์เลยแม่
นิริน
มา
ฟังแม่นะ
โอเค
ทำตอนนี้นะ ไม่ได้เอาไปใช้การใช้งานอะไรแล้วผมเสียพอถึงเวลาคนอื่นเขาได้ทำ หนูจะไม่ได้ทำอะไรเลยเอาตามวัยนะ ตกลงกันแล้วนะ ตกลงกันแล้วนะซีเรียสนะ เอางี้กันถ้าแม่ทำในสิ่งที่นิรินไม่ชอบบ้างแล้วเราตกลงกันแล้วนะแล้วแม่ทำนิรินเสียใจปะ
ไม่โกรธ
เออหนูโกรธแม่ก็โกรธ หยุดนะ
เคแรกกันหนูมีซื้อเสื้อลูลูเลมอนให้หนูอันหนึ่งงั้นหนูจะไม่ทำ โอ้ยถ้าแม่จ่ายหอมให้หนูซื้อหมดเลยก็คือกางเกงโจยซีเฟนแล้วก็ เสื้อลูลูเลมอนที่มันเป็น
ไม่
hoodie หนูจะไม่ทำ
เอาเงินเรื่องของหนูหนูทำไปเลยหนูเสียก็เรื่องของหนูถึงเวลาตอนนั้น
โอ๊ยแม่เป็นอะไรอ่ะ
ไม่จริงๆหนูทำไปเลยถ้ามันเสียคือผมหนูเอาตามใจเลย
โอ้ไม่ทำแล้วก็ได้ไม่ต้องบ่นแบบนี้พอ
ไม่เป็นไรตัวหนูนะ มามีไม่ต้องมาบ่นให้เสียสุขภาพจิตนะและให้หนูมาต้องมาโกรธกันนะ
เสียสุขภาพจิต
นี่ไงเห็นหรือยังเห็นความกวนประสาทของเขาหรือยังเห็นแล้วหรือยังเห็นหรือยังแหมเห็นแต่ด้านดีๆน้องนิรินเป็นเด็กดีน้องนิรินน่ารักนี่เป็นไงเห็นยัง
การบ่นมันเสียสุขภาพจิตเหรอมามี
ฮะ
การบ่นเสียสุขภาพจิตมันมีก็น่าจะเสียไปนานแล้วป่ะ
เนี่ยทุกคนที่เขียนหมด อาจจะไปไหนก็ไปเลย
ไม่
ไปเลย
เสียสุขภาพจิต ไม่ได้หนูบ่นมามีหนูเสียสุขภาพจิตเหรอ
ใช่สิฉันบ่นเธอฉันเสียสุขภาพจิตสิ เธอขำอะไร
จิตมันไม่มีสุขภาพมามี
เธอขำอะไร
เสียสุขภาพจิต
เชื่อแม่เนี่ยมีแต่คนแบบเชื่อแม่นะลูกไม่มีแม่คนไหนไม่รักลูกแม่จะได้ไม่เครียดเพราะห่วงหนูนะเด็กดี เห็นไหม
เกรงใจ
เกรงใจเรื่องอะไร
เกรงใจอะค่ะ
แม่หนิงพูดถูกอย่าทำเลยลูกเห็นไหม
ทำใจค่ะ
มันเป็นวัยของเขาเหมือนกันบ้านนี้ไม่ได้อ่ะ
ทำใจค่ะทุกคน
ไม่ได้อ่ะถ้าทำวันนี้นะ ถ้าทำวันนี้นะถึงเวลานะตอนที่เพื่อนได้ทำนะแล้วตัวเองไม่ได้ทำเพราะผมพังนะเราแม่เนี่ยมีปัญหาผมมาตลอดนะทั้งบางทั้งล้านทั้งร่วงนะ
แต่ตอนนี้ไม่แล้วนี่เพราะแม่มี
เพราะ
Dr. Master
แต่มันก็ไม่ได้กลับมาดีเหมือนเดิมมันไม่ได้กลับมาดีเหมือนเดิมแล้วผมก็บางกระหล่องกล่องเนี่ยมันควรจะหนากว่านี้ มันไม่ควรไง ทีมนิรินเดี๋ยวคุณนัททีมนิรินเหอ เราเคยทำจากผมดีๆแห้งเสียหมดเลยจะปีนึงแล้วผมยังไม่กลับมาเลย
เขาไม่ ลงมา
พี่นิลิน showcase เฮ้ยเขารู้ได้ไงอ่ะ
เขาตามดูตอนไลฟ์ตอนแรกมั้ง
กลุ่มพี่ด้าเหรอ
โชว์เคสพีเอสจบแล้วเหรอคะจบแล้วทีมแม่หนิงเรื่องจริงค่ะ ต่อยเลย
อะไรอ่ะน้องนิลินกระเป๋าดำอะไรอ่ะ
ไหนน้องนี่รีวิวกระเป๋าใบขาวดำหน่อยค่ะสวยมาก
ขาวดำอะไรคะ
นู่นไง
อันนี้เหรอ
ที่ ขโมยแม่มานะ
นี่นะคะคือกระเป๋าดำนะคะใบสีดำขาวดำนะคะนี่เขารู้ได้ไงอ่ะอ๋อเขาเห็น
เห็น
นี่นะคะคือกระเป๋าหนูจะทำ What's in my bag โทรศัพท์มาใส่โอเคอันนี้นะคะอันแรกคือโทรศัพท์นะคะ มีพี่ภูดาชัยอยู่ แล้วก็มี อันนี้แว่นของแม่ที่เขาเอามาใส่ของหนูเพราะเขาไม่รับผิดชอบของตัวเอง ก็อันนี้แว่นของหนู
ที่ขโมยแม่มา
ไม่ใช่นี่ที่หนูตัด ไม่ได้ขโมยนะคะอย่างน้อยก่อน ไม่ได้ขโมยแต่หยิบมาเลย หยิบให้เห็นเลย ไม่ได้เรียกว่าขโมยจ้า ก็มี AirPods นะคะคู่ใจหนูออกจากบ้านไม่ได้ถ้าหนูไม่มี AirPods กับโทรศัพท์ชีวิตหนูมัน depend on สองอย่าง แล้วก็มียาแก้ปวดนะคะเพราะว่าเรา ป
ยาแก้ปวด
วดคอปวดใจเนาะเราปวดใจแล้วก็มี claw clip ของ Alone นะคะหนูก็จะ มี อันนี้คือ Summer Friday นะคะและอันนี้ก็คือ Belinda นะคะที่มันเป็น eyeliner นะคะแล้วก็มี เหรียญนะคะ ที่ซึ่งไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแล้ว
เหรียญอะไร
ค่ะมีแค่นี้เหรียญที่มันอยู่ในกระเป๋าแม่ตอนแรก ค่ะกระเป๋ามีแค่นี้ค่ะอันนี้นะคะคือกระเป๋านะคะ
กระเป๋าขโมยแม่มาใช่ไหม
ย่า ขโมยแบบนี้มา
อืม
หนูมีใครเป็นไอดอลหรือว่าหนูถึงจะใช้อันนี้
ใคร
พี่ลียา เห็นพี่ลียาใช้แล้วสวยก็เลยขโมยของแม่มา
ฮะ หรอ
พี่ลียามี
เดี๋ยวนะเพื่อนเล่นเหรอ เนี่ยเดี๋ยวนี้ชอบอย่างเงี้ยทุกคนดูสิ
ก็มามีบอกว่ามามีอยากเป็นแม่ที่เป็นเพื่อนไง
แต่ก็ไม่จำเป็นต้องไง
อ้าวก็แม่บอกว่าอยากเป็นเพื่อนนิลินแบบเป็นเพื่อนแบบมีอะไรคุยกันได้ตลอดก็นี่ไงมามีกำลังเป็นเพื่อนหนูไง
ค่ะพูดค่ะสิค่ะ
หนูไม่พูดกับเพื่อนว่าค่ะนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนไป
เจ๊แววมาแล้วเหรอคะ
เจ๊แววสวัสดีค่ะ
เจ๊แววมาแล้วเหรอคะเจ๊
นาดาค่ะ
เจแววมาแล้ว
แวว
สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีแล้ว
สวัสดีสวยๆหรือยังคะ
กล้องเรามีกี่ตัว อ๋อมีแล้วเจซ่า
มีแล้ว
you use only one.
นี่สวัสดีคุณลุง
No, no, no,
ด้วย
we want two camera.
นาดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
หนูไปเต้นมา
อ๋อไปที่ไหนมา
ยูเซ็ก
ฮัลโหล
โชว์สิโชว์โชว์ยืนโชว์
เจด้าสวยมาก
อุ้ยจริงเหรอ
เออ
พูดดีแม่กับพี่แม่กับนะใครสวยกว่ากัน
มันก็
นาง
อ้า
ชอบฟังเด็กโกหกใช่ไหม ชอบฟังเด็กโกหกใช่ไหม เออ
แต่แม่ก็สวย
อ่า
ไปได้ละเดี๋ยวขอไปเตรียมงานเดี๋ยวเราเจอกัน
กอดหนูกัน
เออเอออ่ะกอดกอดกอด
มีรักหนูไหมรักกอด
ให้ต่อ switcher ใช่ไหม โอเค switcher and one camera
ทำไมรักหนูมากขนาดไหน
รักฮะ
camera and switcher
So we don't need
มีรักหนูมากขนาดไหน
แล้วจะเอาคอมพิวเตอร์ PC
ก็ประมาณนึงอ่ะ
แม่
ไหม
เออรัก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 มากรักมากที่สุดไปไป
เอาด้วย
or
ขึ้นรถ
อย่านี่
not need?
ไปไปไปเอารีบไปขึ้นรถเก็บที่รถ
need
ด้วย
ไม่
this one
มันมีจะทำงานแล้วลูก
ไอ้ยะ
มีออยมันมีจะทำงานแล้ว
ได้ใช้งานแล้วเว้ยได้ใช้งานนอกสถานที่แล้ว
เอากระเป๋า
ใช่
เว้ย
ขนมาเลย
ฝากเก็บที่รถด้วยค่ะ
นี่เมื่อวานไปเจอแม่ป้อม
So where's the monitor?
วันก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอใคร
มันมี Pay for my Lululemon ได้ไหม
ไปฝาก
หนูรักมันมีวันนี้มันมีสวยมาก
อ๋อนี่ไงมันจะขอให้ซื้อของไง
มันมี Pay for my Lululemon ได้ไหม
ซื้ออะไร
เสื้อกันหนาว Lululemon
ไม่เอาเสื้อ
ไม่เพราะมันจะเป็นต้องใช้จริงๆเดี๋ยวหนูจะอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไร
ไม่ ไม่ไม่
เพราะการที่เรามีเสื้อกันหนาวหลายๆตัวกันสมมตินะอะเรามีหมดแล้วเรามีที่เป็นอะ coat sweat ยาวๆใช่ไหมแล้วก็มีแบบซิปอันนึงมี hoodie อันนึงแต่อันนี้มันคือเป็น crop แบบเสื้อกันหนาวแบบ crop ซึ่งช่วงนี้มันเข้าช่วง winter มีหลายสี พี่เป็นมูเตลูแล้วมันจำเป็นจะต้องใช้จริงๆ สมมติถ้าหนูซื้อมาอย่างเงี้ยข้อดีที่ได้คือหนึ่งคือมันสวยสองคือออกไปข้างนอกแม่จะได้ไม่ต้องบ่นว่านี่เล่นแต่งตัวอะไรใช่เพราะมันคือรู้เลยมันสไตล์มันดีแม่จะได้ไม่บ่นว่าหนูแต่งตัวกันเลยก็ลางอันนี้คือข้อดีที่สองข้อดีที่สามคือมันกันหนาวได้แล้วช่วงนี้ไทยแลนด์หนาวมันต้องใช้ แล้วสีมันไม่ขนาดนั้นด้วยจริงๆ
เสื้อกันหนาวที่บ้านเยอะมาก
พอรอ มันไม่ใช่เสื้อหนาวแบบนั้นมันคือแบบ กูป้ายอะ
แบบครูฝ้ายคืออะไรเนี่ยเอาให้ดูหน่อย
ทุกคนภาวนาให้หนูด้วย ภาวนาให้ฉันให้ฝันถึงเธอ ร้องเพลงพี่ปูอ่ะเอ๊ะของพี่แจ๊แต่พี่ปูเอามา cover
อ่ะร้องให้ฟังเขาเพลงหนึ่งอ่ะให้แฟนคลับฟังเพลงหนึ่ง
Lululemon
ไม่หมายถึงว่า
sweater
ใช่แล้วพี่มีไก่สับ
อะไรนะน้องบอกอะไร
แช่ตู้เย็นไว้ก็อาจจะแบบว่า รวนๆค่ะ
ไม่เอาที่บ้านเยอะแยะ
ไม่ใช่ไม่ไปก่อนไม่ไปก่อนแบบนี้หนูชอบแบบนี้มากจริงๆหนูชอบมากจริงๆ
ใช่
หนูชอบจริงๆหนูชอบแบบ
แล้วมีเตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้วเนี่ย แต่ลวก
ชอบจริงๆแบบนี้
โอ้ไม่เอาที่บ้านเยอะแยะ
แบบนี้เราไม่มีแบบ
มี
Lululemon
ไม่ต้องดูลูเลมอนที่บ้านมีแบบธรรมดาใช้ได้ใช้ของกับ
เพราะหนูจะไปซื้อเลกกิ้งด้วยมันเล็กหมดแล้ว
เลกกิ้งโอเคเสื้อกันหนาวไม่โอเค
โอเคจบ
อันนี้อ๋อเจสัน
ไม่แล้วกี่บาทบอกก่อนนะ ขอดูราคาก่อนนะ
PC that one is monitor so you have to put right here
ขอดูราคาก่อนนะไอ้แดง
อ๋อแต่ไม่ได้เอาจอคอมพิวเตอร์มานะ
แดงมันซื้ออะไรขอดูราคาก่อนนะ
ได้ค่ะ
ว่ามีให้
ไม่อวยกันนะไม่อวยกัน
ได้ค่ะคุณแม่ได้ไม่อวยไม่อวยค่ะ
ไม่อวยยศกันนะ
ไม่อวยโย
สอน
นี่นะคะคือ
This one is for monitor
แม่นมของหนู
เออเพราะว่าอะไร เพราะ
อ๋อ
เพราะแดงเลี้ยงหนู
ว่ารัก
monitor
มาตั้งแต่เด็กๆแล้วเ
อ๋อได้ได้ได้อันนี้ใช้
แล้วเรียก
วลาหนูมีปัญหาหนูเสียใจแดงก็ร้องไห้กับฉันเวลาแม่ดุหนูเวลาหนูทะเลาะกับแม่
ต่อ PC ตรงนี้ได้เลยอ่ะ แล้วก็ส่วน yeah okay
แด งไม่ดุนะ
and this one also use like as a monitor
คนที่ ไม่เวลาหนูทะเลาะกับแม่หนูนั่งร้องเวลาหนูกับแม่ทะเลาะกัน
right
Somebody has to
เครียด คนโดนอ่ะคนโดนดุไม่ร้องไห้นะเนี่ยสองคนนี้ไม่ร้องนี่ร้องหันมาอีกทีร้อง แล้ว
I wanna see the monitor. This one is for
ร้องหนักด้วย
นางจำได้นางจำ
monitor.
แรง
อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวจะร้องไห้อีก
คือไม่เคยเห็นนิลินเป็นอย่างนี้จริงๆเสียใจมากๆเลยรู้สึกแบบเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กมันก็รักไม่อยากเห็นมันเป็นอย่างนี้เลยอะ
ดูดูดู
ฉันว่าเธอเป็นนักแสดงได้นะ
คนดู4,000มาดู
ฉันว่าเธอเป็นนักแสดงได้นะ ฉันว่าเธอเป็นนักแสดงได้
เขาแสดงมาก่อน
ไม่ใช่แล้วฉันถามว่า เธอทุกคนเธอเรียกนะดาด้าป้านะป้า
แดงแดง
อันนี้มันเรียกแดง
แดงแดงไงแดงแดง
แดงแดง
นี่ตั้งแต่เด็กแล้ว
ตั้งแต่2 ขวบจนตอนนี้เท่าไหร่นะ12 ขวบ
จากจะ13แล้วจ้ะ
12 ขวบค่ะจำได้เลยตั้งแต่2 ขวบเข้าโรงพยาบาล ไปผิดห้อง
เออไปผิดห้องอีแดงมึงไปห้องใครก็ไม่รู้
เนี่ยเขาเดินเข้าไปแล้ว
ตั้งแต่2 ขวบล้างก้น
อันนี้สาย
ทานข้าว
จะมีกล้องหลัก
นอน
จนตอนนี้นะ ถือป้ายไฟค่ะ เออ เลิศมาเลิศจนตอนนี้ถือป้ายไฟนะคะ
ค่ะไวแฮมค่ะ
ถือป้ายไฟนะคะไวแฮมไวแฮมของแม่ แม่หนูแดง
ไปจะไปไหนก็ไป
ไป
แต่ดูราคาดูราคาก่อนนะ
4,000 กว่าคน
ไม่ซีซัวซื้อ
หนูจะไปเปลี่ยนเสื้อด้วยมันโปแล้ว
4,000 กว่าคน ให้ดึงคนไว้ก่อน
ไม่ซีซัวซื้อของนะ
แล้วใส่เอวลอยได้ให้ไหมให้ไหม
อันนี้วันนี้ไปโชว์โอเค วันนี้ไปเล่น
อยากวันปกติใส่ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อได้
แต่ว่าได้แต่ว่าแบบสมมุตินะ
กาลเทศะ
แต่ว่าถ้าให้หนูใส่แบบนี้ออกไปวันปกติ
ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้
ดาดาดูกระโปรงมันสั้น
พี่หนุ่มจ๋า
แล้วก็ข้างบนมันเปิด
ฝากบอกแม่บ้านหน่อยว่าจะเอาจอเพิ่มที่บ้านนะ
ก็ต้องข้างล่าง
เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยว
ถ้าหนูจะใส่สายเดี่ยวข้างล่างข้างให้ถ้าหนูจะใส่ข้างล่างเปิดข้างบน
เลิศดีมาก เออถูกต้องค่ะ
ไม่ได้เลย แต่งตัวต้องรู้จักกาลเทศะ
แต่วันนี้โชว์โอเค
ใช่แบบนี้แต่เดี๋ยวหนูขึ้นไปเปลี่ยนหนูไม่ชอบแต่งตัวโป๊
อ่ะอย่างนี้ไปเดินห้างไม่ได้ขึ้นไปเปลี่ยนชุดเลย
คือโชว์เสร็จก็ต้องเปลี่ยนชุดเลย
ใช่
เออ
ไม่ได้
นี่แบบแต่งตัวแบบนาด้าเนาะ
เออไปเลย
สวยเลย
แขนยาวกันแขนยาวขายาว
เออ
สวยหนูชอบกางเกง
มันเป็นจอแค่นี้
ดีป่ะ ซื้อใน TikTok นะ
ไม้จ๋า
ซื้อใน TikTok เนี่ย
สวย
อะไรนะอติภาอติภา
โอ้ยติพาหนูเห็นเสื้อเขา
ใช่อติภา
เออไป
บ๊ายบาย
นี่ดินสูงกว่านาด้าแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่นี่ลินสูงกว่าด้าแล้ว
หนู161
โอ้ยนาด้าสูงแค่156เองลูก
เออ ปลารีบๆอ่ะเออเออ
นี่นี่ลินตัวสูงกว่านาด้าแล้ว เห็นตั้งแต่ตัวเท่านี้
เออ
มาไหมคะ
วันนี้น้องไม่มาน้องไปแข่งบาสไปแข่ง5 โมงเย็น
ไป YBL วันนี้
นาด้าเลยก็ต้องนั่งแบบว่า นั่ง Grab
วินก็อยู่
ใช่
วินวินเพื่อนหนูทุกคนไปเชียร์ด้วยนะวินวินเพื่อนหนู
ก็
ไปเชียร์นะคะ อยู่ทีม Flyers นะคะ
โทรมาร้องไห้
เล่นเก่งมากเลยค่ะ
แน่นอนเลยอ่ะ
อยู่ทีม Flyers นะคะ ไปเชียร์วินวินด้วยนะคะ อาจจะแบบ เก่งเกิน
โอเคอ่ะสวัสดีทุกคน
เรียกกันไปรับ
ทำยังไงแบบคนแบบเด็กไทยอ่ะมารยาทยังไงทำยังไง
ตะแนวตะแนว
เด็กไทยสวัสดียังไง
เด็กไทยสวัสดีค่ะยังไงโหอันนี้มัน
โหย่อย่อเยอะมาก ย่อเยอะมาก
ขึ้นไม่ได้
อะไรไหม ลูกผู้หญิงลูกผู้หญิง
Bye mommy.
จริง
ไปเต้นกับแสงดีไงวันเนี้ย
I love you.
อ๋อ
I love you. I love you. ทำไมไม่นั่งไหม
รัก
ทำไมนั่ง
รัก
I love
ไปโชว์ที่ไหนไปโชว์ที่ไหน
เออ
you.
สตูดิโอเขาที่เป็นแบบของครูอ่ะที่เขาสอนเขาเรียนวันนี้เขาแบบว่า
อ๋อ
present กันไงเรียนมาเดือนนะ
ป้าเดี๋ยวนี้ขอลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าต้องเอาโทรศัพท์ไปสแกนอะไรใด
เรียนมา 3 เดือน
ๆ
ดาด้าเดี๋ยว
เดี๋ยวเจอกันอีกสั
ไปแล้วนะเธอ
ก ครึ่งชั่วโมงเราเจอกันนะคะ
อ๋อ
ทุกคนค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงมาเจอกันนะคะ
โอเคไหม
เลิศ
ขายหมดมันก็ไอ้นี่เลย
ของดีทุกอย่างแน่นอน
เด็ก
ไม่
แต่ครึ่งชั่วโมงเจอกัน
เห็นว่าเด็กมันก็ถามไปก็นี่เขาพูด แล้ว